สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะวิดีโอคลิปนี้ครูก็จะมาแนะนำ เอ่อไหม ที่ครูใช้นะคะ จะเป็นไหมเส้นเล็กนะ เอ่อเบอร์สิบหกนะคะ ถ้าเป็นสหสินก็จะเป็นเส้นเดี่ยว เข็มที่ใช้เราก็จะใช้ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปตามถนัด นะคะ ต้นแบบที่ครูใช้นี้เป็นไหมเบอร์สิบหก ครูขึ้นทั้งหมด สามสิบแปด คู่ สามสิบแปด คู่ก็เป็น เจ็ดสิบหก ห่วงใช่ไหม รอบคอนี่ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ อันนี้แรงมือของแต่ละคนมีผลกับชิ้นงานด้วยนะคะ อ่ะ เราจะเริ่มเป็นห่วงก่อน อ่ะ จะมีคำถามหลายๆคำถามว่าถ้ารอบอกเท่านั้นเท่านี้หนูจะขึ้นเท่าไหร่นะคะ ชิ้นงานนี้การขึ้นห่วงครั้งแรกไม่ได้หมายถึงรอบอก นะคะ การขึ้นห่วงครั้งแรกไม่ได้หมายถึงรอบอก ฉะนั้น ถ้าคุณขึ้น คุณขึ้นชิ้นงานตามครู แล้วทำให้เป็นวงกลม สามารถที่จะสวมหัวลงไปได้ ให้ขึ้นตามครูเลย หรือว่าถ้าสมมติว่าใครชอบที่ว่าให้มันเอ่อ ประมาณว่าลึกๆหน่อยนะคะ คอลึกหน่อยก็ให้เพิ่มจำนวนห่วง การเพิ่มจำนวนห่วงนี้ให้เพิ่มเป็นคู่ เพราะตามลักษณะของลายเราจะใช้เป็นคู่นะคะ จึงจะจบที่ลาย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่ก่อน อ่ะ อันนี้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า พอสองคอลงไปห่วงแรก แรกๆก็จะดึงยากหน่อย ดึงออกทีละสองห่วงนะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม หลังจากนั้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอสองคอ ลงมาช่องนี้ มีช่องให้ลงอยู่แล้ว พันขึ้นมา ดึงออกทีละสองห่วง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม จึงจะหมด อ่ะ โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอสองคอคือพันสองครั้ง ลงมาช่องนี้ ช่องถัดมาเนี่ย ดึงขึ้นมาดึงออกทีละสอง อ่ะเรามาดูลักษณะของงานลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้เราจะได้เป็นห่วงๆอย่างนี้นะคะ ให้ทำเป็นคู่นะคะลักษณะของลายมันจะเป็นคู่ในที่นี้นะคะในที่นี้ครูถักทั้งหมดสามสิบแปดห่วงนะคะก็เป็นเจ็ดสิบหกห่วงใช่ไหมสามสิบแปดห่วงคู่นะถ้านับเดี่ยวๆก็เป็นเจ็ดสิบหกเพราะว่าเอ่อลายเนี่ยมันจะต้องใช้สองห่วงโอเคไหมงงไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะคะลายใช้สองห่วงนะคะในที่นี้ครูถักทั้งหมดสามสิบแปดห่วงคู่ถ้าเป็นเดี่ยวๆก็คือเจ็ดสิบหกโอเคไหมหรือว่าใครจะถักมากกว่านั้นก็ได้แต่ให้มันลงเป็นคู่นะคะการขึ้นต้นไม่ได้หมายถึงรอบอกแต่หมายถึงรอบคออ่าฉะนั้นว่าถ้าทำให้เป็นวงกลมแล้วสามารถที่จะสวมหัวลงได้แล้วคุณพอใจถักตามต้นแบบได้เลยนะคะหลังจากที่เราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วนะคะเราก็ทำให้เป็นวงกลมก่อนจะทำให้เป็นวงกลมเราดูนะคะอย่าให้มันบิดนะทำให้เป็นวงกลมให้ได้สองแบบนี้นะคะแล้วก็ดึง C ผ่านได้สองห่วงนะแล้วก็ดึง C ผ่านเลยนะคะเป็นวงกลมแล้วนะคะลองลองสวมลงไปก็ได้นะคะว่าเป็นที่พอใจไหมอ่ะหลังจากนั้นหลังจากนั้นนะคะให้เราเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ทาลงไปผ่านขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเหตุผลก็คือว่าเราอยากจะให้มาอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นโซ่สี่กันนะหนึ่งสองสามสี่อันนี้แทนหนึ่งขาต่อมาอีกสี่หนึ่งสองสามสี่หลังจากนั้นพอสองคอคือพันสองครั้งลงมาช่องถัดมาดึงออกทีละสองโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่พอสองคอพันสองครั้งลงช่องถัดมา โซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ พอสองคอลงช่องถัดมา ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ เราลงมาให้หมดนะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวเนาะ เราจะมาจบแถวนี้ด้วยกันนะคะโดยถักโซ่สี่ นับไป หนึ่งสองสามสี่ อ่ะลงช่องที่สี่ ให้มันได้สองแบบนี้ก่อนมองเห็นไหมแล้วก็ดึงสี่ผ่าน อ่ะอันนี้เราจบแถวละลักษณะของงานแถวที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะให้เราแทงลงไปในช่องนะ อ่ะแล้วเราก็ดึง C ผ่านครั้งที่หนึ่ง อ่ะช่องที่สองลง C ผ่านครั้งที่สอง เหตุผลก็คือเราจะให้มันมาอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้โซ่สี่เราจะให้มาอยู่ตรงกลางก็ทำมาสองครั้ง หลังจากนั้นขึ้นต้นด้วยโซ่แปด โซ่แปดนะคะโซ่สี่ก็คือขาหนึ่งขาแล้วก็อีกสี่เอ่อโซ่อีกสี่ก็คือเป็นระหว่างช่อง ทำเหมือนเดิมค่ะแถวนี้จะทำเหมือนแถวที่หนึ่งนะ อ่ะเราจะลงเราจะลงไประหว่างช่องแบบนี้เลย เห็นไหมคะเราจะลงระหว่างช่องแบบนี้เลย ซึ่งมีโซ่สี่ขั้น พอสองคอนะ ลักษณะของลายจะเป็นแบบนี้ เรากำลังจะอยู่แถวนี้ เห็นไหมกำลังจะอยู่แถวนี้ ถักวนมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจบแถวด้วยกัน เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ นะคะนับไปสี่ช่องหนึ่งสองสามสี่ ลงช่องที่สี่ ดึง C ผ่าน ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แถวที่สองนะคะนับเป็นแถวที่สอง เราจะทำแถวถัดไปให้เรา ล่นมาอยู่ตรงนี้ โดยวิธี ลงแบบนี้นะคะแล้วก็พันขึ้นมา แล้วก็ดึง C ผ่าน หลังจากนั้นโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ พอสองคอคือพันสองครั้ง ดึงออกทีละสอง ตามด้วยโซ่สอง พอสองคอลงช่องเดิมค่ะ หนึ่งครั้ง ลงไปอีกหนึ่งครั้ง ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นตามด้วยโซ่สอง พอสองคอ ช่องนี้ไม่ลงเรามาลงช่องนี้ หนึ่งครั้ง สองครั้ง ตามด้วยโซ่สอง ลงไปอีก หนึ่งครั้ง สองครั้ง หลังจากนั้นโซ่สอง ช่องนี้ไม่ลงเรามาลงช่องนี้ โดยวิธีทำพอสองคอนะคะลงไป สองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สอง ลงช่องเดิมอีก สองครั้ง หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยโซ่สอง ช่องนี้ไม่ลงมาลงช่องนี้ เราจะถักวนแบบนี้ไปตลอดแถวนะคะสำหรับแถวนี้ ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้นะ ถักวนมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราจะมาจบแถวนี้ด้วยกันนะคะ อันนี้ปกติมันจะ โซ่สองใช่ไหมคะเดี๋ยวทวนนิดนึงนะว่า อันนี้พอสองคอสองครั้งแล้วก็โซ่สอง ตามด้วยพอสองคอสองครั้งแล้วก็โซ่สองนะคะแล้วเราก็ข้ามมาหนึ่งช่องมาตรงนี้ โดยที่พอสองคอสองครั้งแล้วก็โซ่สองนะคะแล้วก็พอสองคอสองครั้ง คราวนี้เราจะจบแถวนี้แทนที่เราจะโซ่สองเราต้องโซ่หนึ่ง นะคะเราถักโซ่หนึ่งพันหนึ่งครั้ง นับไป หนึ่งสองสามสี่ นะคะเราจะลงช่องที่สี่ เราจะได้มาสามห่วงดึงออกทีละสอง อ่ะ เราจะเห็นว่ามันจะมาอยู่ตรงกลางเห็นไหม อันนี้มันจะมาอยู่ตรงกลาง อันนี้คือลักษณะของการจบแถวนี้นะ อ่ะครูจะให้ดูนิดนึง ลักษณะของงานลักษณะของงานจะได้แบบนี้ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน แถวนี้ เห็นไหม อันนี้จะเว้นหนึ่งช่องเรากำลังอยู่ในแถวนี้ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะเพราะเดี๋ยวจะยาวเกินไป อันนี้ครูนับเป็นแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามนะ เราจะเจอกันวิดีโอถัดไปคือแถวที่สี่